Go let's go let's go oh shit
ไปไหนอะตามรอยเลือดไปไง
ไม่รู้นะโอ้ยอ๋อไอ้เหี้ยห้องนอนเวรอะไร
มันบอกให้ตามรอยเท้าไป
ตามไปเลย
แล้วตามมาตรงนี้ ตรงนี้ อ่าฮะแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มาตรงห้องนี้ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
อะไรวะ อ๋อ
รอยตีนกูหายเหี้ย
อ้าว หายไหนวะ โอ้เชิด ตูปิดเอง ไม่ใช่ ข้างล่างแน่เลย โดดแม่ง
ลองสำรวจข้างบนก่อนสิ
<coughs> เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวทำไมกูจะทะลุไปนอกแมปคือแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ใครแม่งรู้นอกแบบไปแล้ว
อะไรคือ error อ้าว เฮ้ย
ต้องต้องมีคนหลุดไปแน่เลย
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยประตูนี้คืออะไรเนี่ยมึงลองเดินชนเลย มันคือบั๊กอะไรวะ
เดี๋ยว อย่าพึ่ง
ประตูมันชื่อ error อ่ะมึงเปิดมึงเปิด เหี้ยกูเดินมาชนอะไรสักอย่างแม่งเข้าประตูนี้เลยอ้าวเนี่ย คืออะไรวะเปิดได้
ไปฝั่งนู้นดิ
เปิดไม่ได้เหรอ
เนี่ยมันมีคำให้อ่านตรงนี้
Behind you don't มันบอกว่า don't hold anything
ไหนวะ Behind you don't hold anything ห้ามถืออะไรเลย
ห้ามถืออะไรแล้วก็เปิดไปเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวไปเปิดเอง
อ้าว
กูอยู่ตรงนี้เอา
เอากำแพง
เอา
เอา
เหี้ยต่อยแม่งเลยกำแพง <coughs> เอ้ย เอ้ยอะไรดำๆอ่ะ โอ้เชียโอ้หีหีเขาบอกห้าม
โอ้โห
โอ้
ถือ
อะไรวะ
ชิต
กูถือไฟปุ๊บแม่งเป็นสีแดง โอ้เชีย
ไฟฉายแดงมา
เอ้ยเหี้ยอะไรดำๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมาพี่พี่มา pick up the key เนี่ย
ไหนพี่เอาไปคี
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้
อะไรวะเก้าอี้ทำไม
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะ
อะไรมันอยู่นี่อยู่แล้ว
ไม่รู้นะผม
แล้วมันก็โดดลงมาเลยมันก็เดินลงทำไม
กูอยาก เออวะโดดลงแม่ง
โดดลงได้แล้ว
อย่าเพิ่งดิข้างบนยังสำรวจไม่เสร็จเลย
โดด ก่อนละ
เนี่ยห้องนี้ไม่ทันเข้าเลย
เดี๋ยวผมผมขอเอาไฟแช็กก่อน
อะไรเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย Hint are in the closet มันบอกให้เปิดตู้เสื้อผ้าในตู้นะตู้นะ
อ่าใครใครจะเปิดก็เปิดฮะ
พอตู้ไหนสักตู้ มันบอก hint คือเออ
ใครจะเปิดก็เปิดฮะ
โอ
โอ้เชี่ย
โอ้หีหีอะไรมันมีอะไรอยู่ในนั้น
้ย อ่านอ่านซะ
มันมีอะไร
Koonyuan
มันมีอะไร
มันมีโน้ต
เอ่อมันบอกว่า hello friend here are hint to puzzle มันบอกว่าสวัสดีเพื่อนนี่มันเรามีเหมือนแบบ hint อ่ะเออน่ะสัตว์เออเป็น puzzle หนึ่งคือมันอยู่ข้างในห้องที่ อะไรวะห้องที่มีไอ้กล่องไฟฟ้าไอ้นั่นอ่ะไอ้ตู้ตู้ไฟฟ้า
อ๋อห้องไอ้นั่นแหละ
แล้วระบบสอง
ไปไป
เดี๋ยว
แล้วใครปิดประตูอัดพี่อยู่อะนะ
อ่านอ่าน กูยังอ่านไม่หมดเลยส้นตีน สองที่ที่มันมีอ่า ไอ้เขาเรียกอะไรนะเตาผิงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ที่มันอยู่ที่มันอยู่ในห้องไอ้นั่นสามห้องครัว
อ๋อง่าย
แล้วก็สี่ห้องห้องนอนแบบห้องนอนใหญ่อะห้องนอน master room เนี่ย อ่า
ๆไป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 
ไปห้องอะไรก่อนนะกูลืมละมึงจำหมดไหมมึงจำได้ครบปะน่ะ
ตามมาตามมา ตามมา ไปห้องที่มีมอเตอร์ไฟแล้วก็ห้องเตาเผาแล้วก็ห้องนอนใหญ่แค่เนี้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมีห้าห้องมึงพูดมาสามห้องเนี่ยนะ
จำอะไร ใช่ผมจำมาแค่นี้
ไอ้หำไปฟังใหม่แล้วกัน อืม มันมีห้อง ห้องที่มีตู้ไฟเตาผิงห้องครัว แล้วก็ห้องลูห้องนอนอ๋อมีสี่ห้อง
ไอ้หำไปลงได้แล้ว
แล้วมันจะปิดทำส้นตีนนะ
ไม่รู้ใครปิดไม่เกี่ยวนั่นแหละลงมาได้แล้ว
มา <coughs> ไปได้
เออ
บางระจันถืออีโต้ไว้ฟันเล็บเด็กที่อยู่ทุกวัน
ไปห้องไหนก่อนนะ
มือซ้าย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้นี่มันตัวอะไร
โอ้โห
ข้างนอกวะเหี้ยข้าง
เออ
โอ้ยมีอะไรอยู่นอกกระจก
นอก ต่อยกับ
นอกกระจก
ห้องเตาผิงก็ห้องเนี้ยโอ้ยเชิด
กูไหม อะไรวะอะไรชีชีด
ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่มันแบ็คแบ็คโค
หนังสือบินได้
เฮ้ย
เวอร์ไอ้เหี้ย
โคตรชอบเลยหนังสือบินได้
โอ้
เอ้ยกีมัว
เออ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 
กีมัวพี่หยอนกีมัว
กีมัวพี่เหรอ
อีมัว แซดเลย
หนังสือจะอืม
เฮ้ย หล่นแล้ว
นี่นี่กีมัวกูกีมัวห้าห้าแฉก
ไอ้เหี้ยกีมัวกู ของกูกีมัวยี่สิบล้านแฉไอ้เหี้ย ไปไปห้องนั้นกันไป เสียงเหี้ย
ห้องห้องนั่นอ่ะ นั่นน่ะ
เปิดไม่ได้
มันบอกให้ไปออฟฟิศ
แล้วใครมันปิดนี่มันห้องนอนใหญ่เนี่ย มันจะปิดทำไมอะไรเนี่ย นี่ไงใครอะไรกล่องอะไรมาวางก็ตรงนี้แม่งไปฉายมาดิ
มันบอกให้ไปห้องออฟฟิศ หาห้องออฟฟิศเพื่อ
ออฟฟิศห้องทำงาน
ใช้กุญแจใครมีเรามีกุญแจอะไรด้วยเหรอวะ อ๋อ office key office key หาห้องออฟฟิศออฟฟิศอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ไม่มีไม่รู้
อยู่ข้างบนเปล่า
อืมขึ้นบนไป
บ้านมีออฟฟิศด้วยเหรอ
ขึ้นบนดีกว่าไหมขึ้นบนขึ้นบน
ห้องนี้ห้องมันล็อกอะห้องเนี้ย
ห้องไหนล็อก
ไม่รู้ห้องมันล็อกแต่ก็เปิดอะไรไม่ได้
ไหน เอา
เนี่ย
งั้นขึ้นเลย หำขึ้นขึ้น
ขึ้นมาแล้ว ในห้องออฟฟิศนี่เหรอ
หาห้อง ห้องออฟฟิศนี่ปะ ไม่ใช่ออฟฟิศเหรอวะไม่ใช่ไอ้สัตว์นี่มันห้องวีจา
ใครมันชอบปิดประตูยังวะ
ไม่ใช่ห้องเนี้ย เปิดแม่งทุกห้องอ่ะเดิน
ห้องอะไรวะ
มึงเดินมาทุกห้องเลย
ห้องน้ำ
ห้องไหนไม่เปิดก็ห้องนั้น
ทำไมห้องนี้มันแดงฉานแล้ววะอ๋อ
ก็ไอ้นั่นไงตอน
ก็ ห้องข้างบนมันหมดแล้ว
ไม่รู้ลอง
มีแค่นั้นแหละเรา
หรือมันอยู่ในนี้หรือมันอยู่ไอ้แดงๆเนี่ย
ไม่มี ข้างล่างแหละ
ไปใช้ไปใช้แม่งข้างล่างอ่ะ
ลงเลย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  เออลงล่างเลย ลงไงวะ
ปีนได้ ลงบันไดก็ได้วะ
ลงได้เหรอ
ไปบันไดดีกว่าวะ
เออลงบันไดมา
ง่ายเยอะ เกะกะใช่ไหมปิดทิ้งแม่ง ในห้องมอเตอร์มอไอห้องไฟนั่นมันอยู่ไหนนี่ว่าห้องทำงาน
มีสิทธิ์อยู่
อันนี้อันนี้เวิร์กช็อปไหมเหรอ
เออในเวิร์กช็อปนี่หว่า What the fuck
เอาผิงเอามาแล้วไอห้องไอเครื่องไฟมันอยู่ไหนวะ
ก็น่าจะห้องนั้นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละห้องเนี้ย
อันนี้ห้องนอน
เฮ้ยอาจจะอยู่ใต้นั้นก็ได้
อันนี้ห้อง
นั่นน่ะ
ครัว
ไอ้ทัศน์ใต้นี้เปล่า
เออเนาะนี่ไง ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
เดินเล่นๆ อยู่ข้างล่างนี่
ข้างล่าง
อยู่ ใต้ดิน
มีห้องไหนที่ยังไม่เปิดไหมฮะ ลองไปดูในซอกเข้าซอกมันเลย
อย่าบอกนะว่า
อันนี้มันเขาวงกต
ว่าข้างในมันต้องมีห้องที่ยังไม่เปิดด้วยลองดู เผื่อเผื่อเช็คไว้ก่อนกันแตก
เฮ้ยมามานี่มานี่มานี่
เจอแล้วเหรอ
มาห้องแผนที่มาห้องแผนที่
อ่า
ไม่มีอะไรครับ มันเปิดหมดแล้ว
เอามาว่าห้องแผนที่ ทำไมวะ
อะไรวะ ทำไมมีไง ไอ้ห่ำ มีอะไร มาคำมีอะไร
เดี๋ยวเรียงคำหน่อย
เนี่ยแหละเรียงไปแล้ว อ๋ออันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ซา นี่ไงก็ซาตาน
ก็ ก็ซาตานถูกแล้ว
ก็เราเรียงไปแล้วนี่เราเรียงไปแล้วไอ้แบงค์ไม่ต้องเรียงแล้ว
ใช่
เราเรียงไปแล้ว
นี่นี่ห้องนี้มามาห้องนี้ห้องนี้ เอามาเนี่ยห้องนี้
นี่ห้องไหนไม่ได้เปิดไหม
ห้องนี้ลงรถ
ง่ายห้องนี้แหละที่เราไม่ได้เปิดไว้ก็ห้องอะไร
ห้อง ห้องอะไร
ห้องทางออกไอ้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย ไปเปิดเลย
ออกไปก็ตาย
ออกไปหาไอ้แดงๆกัน
ก็เหลือห้องเดียวแล้วเนี่ยเหลือห้องเดียวแล้ว
เออว่ะ
นี่ไงแล้วห้องนี้
เออเอาดิ
เปิดไม่ได้
ต้องถือกุญแจป่ะ
ใครถือกูกู
ไม่เกี่ยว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 
หลังบ้านวะ
อ๋อ Inside the master bedroom เอ่อมึงขึ้นไปห้องกางเขนดิ ห้องที่มีกางเขนอ่ะมันรู้สึกว่าออฟฟิศจะอยู่ในนั้นห้องนั้นมันบอกอย่างนั้น นี่ป่ะเนี่ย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 ห้องข้างๆนี่ป่ะเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันนั้นอะ ข้างหน้าข้างหลังมึงอะ
นี่ห้องน้ำไอ้หำ
ข้างหลังมึงอะ เออห้องนี้เออดูดิใช่ไหม
อืม ห้อง
ไม่ใช่ออฟฟิศ
ห้องเก็บของ ทะลุภาพเอ้ยทะลุภาพได้ทะลุภาพได้
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
ทะลุภาพตกเตียงดิ
หรือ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 มันอ๋อทะลุ
<laughs> เชี่ย จู่ๆจะไปทะลุภาพอะไรเงี้ย มึงจะ hack
ห้องนี้แน่เลย
hack map ไหม
ห้องนี้นี่
ไม่
มามา
ไง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
master bed
another orb เออเออเออแล้ว
เก็บเลย
orb มัน lag
อ้าวมาอีก
มัน slow motion เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
สรุป orb มันดีหรือไม่ดีอ้าว
มันบอกให้เก็บออฟสามชิ้นไอ้หำ
แต่มันบังคับให้เราเก็บนะเว้ยคือเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บนะแต่มันนั่นไง How many more do I have left?
ทำ
Oh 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 you only need to collect one more บอกให้เก็บอีกหนึ่งอันอีกไม่ไม่นานแล้วจะได้แล้วครบแล้ว
อะไรอะ
ทำไมมันเบลอภาพเบลอ
ไอ้นี่มันตัวหนังสือที่เราเจอห้องนั้นนี่หว่า
Guest bedroom เราต้องไปห้อง guest bedroom Enter the room you will see final puzzle that unlock to the off ต้องมีอะไร jump scare jump scare หรือเปล่า
กูรักเลยนะ
โอ้มันบอกต้อง search house คุณหลักเฮ้ย อะไรกัน อ๋อ
เดี๋ยวอยู่ไหนกันนะ
อยู่นี่
อยู่ห้องเดิม กูว่าอยู่ห้องเดิม
ไหนวะ
แบบแบบ
เนี่ยห้อง
เอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรไหน
ในกระดานอันเนี้ยคืออะไร ในรูปเนี้ย
หนึ่งสี่สองสามอะไรวะเนี่ย
โอ้ ไม่รู้เรื่องว่ะ มันคือแล้ววะ มันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยมาเราลองเราลองไปดูห้องนั้นก่อนเราดูลองไปดูก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันคืออะไร
อาจอาจจะต้องใช้
ห้องนั้นอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างปะ
ใช่อะ
ไม่รู้ดิงั้นก็สำรวจข้างบนเล่นเล่นไปเลย
ห้องนี้วะ
นี่ไง ใช่ปะเนี่ย
Find the first box
อยู่ไหนกันนะ
when where brightness is
ห้องนอนข้างบนนี่ อะไรไม่ทำอะไร
น่าจะเป็นไอ้นี่แหละตามหินอันนี้แหละ
ไหนวะ อยู่ไหนกันนะ
ตามไอ้ใบเนี่ยมั้ง น่ะ
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
ไอ้ทัด ข้างบน
ข้างบนในครับ
<coughs> กูว่าน่าจะตามไอ้ที่กูอ่านด้วยเนี่ยเนี่ย
แม่ง
puzzle เนี่ย
นี่ไอ้หำไปไหนเนี่ยเนี่ยกูอยู่เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ที่ไป ที่เออเราต้องไปไอ้ห้องนั้นก่อน ห้องไฟฟ้า
ห้องไฟฟ้าก็อยู่ข้างล่างปะ
ลองเปิดอีกรอบเออแล้วมึงลองหาห้องไฟฟ้าไอ้ที่เตาผิงแล้วก็ ห้องครัวแล้วก็ห้องนอน master bed แล้วค่อยไป master ทีหลัง ไปไปไปลงไป ห้องนั้นก่อนดิไฟฟ้า ฟ้าไหนวะ นี่ปะ
นี่
นี่นี่นี่ไฟฟ้าอยู่นี่
ห้องนี้ นี่มันทางออกเมื่อไหร่เวนเอ้าไม่ใช่นี่หว่า
เดี๋ยวห้องไฟฟ้าเข้าไปดิ
ไฟฟ้า
มีใครเก็บอะไรไปบ้างไหนเมื่อกี้
ไม่ได้เก็บเลยมีแต่ไฟแช็กเนี่ยหน้ากาย
นี่ไง part หนึ่ง
อุ้ยเหี้ยสะดุ้งเลย
อะไรอะไรอะไรเหี้ยเหรอตกใจหมด
พาในกี่เคสวิ่งมาสะดุ้งหน้าเลย
ใช่อ่ะ
เออวิ่งมาวิ่งสะดุ้งหน้าเลย
มามาจากตรงไหน วิ่งจากตรงไหน
จากทางนี้มาอืมแล้ววิ่งออกหน้าต่างเลย
เชียอินดี้จัดมันขึ้นมันบอกให้กลับไปห้องเมื่อกี้ บอกให้กลับไปห้องที่
แม่ง
ไม่มันบอกให้กลับไปห้องที่มีตัวอักษรอะ
มึงทำกูสะดุ้งสองสามรอบตั้งแต่ตัวดำอะไรเงี้ย ทำทีแล้วต้องเจอสะดุ้งทุกรอบ อันนี้มา
ห้องนั้นห้องนั้นเออห้องนั้น ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ
อ๋อนี่ไงกดเพสนี่ไงอ่าสวย
เทสเทสทำไม
มันอันที่สองคือเอ่อถ้าจะไม่ผิดอะไรนะห้องเตาไฟเตาผิงเตาผิง
เราต้องลงไปต่อ
ไปไป เออข้างล่างข้างล่างไอ้ห้องนั่นอ่ะ
เพื่อ
ห้องนั่งเล่นอ่ะ
เออลงมาเลย
ได้ไปเลยได้ไปเลย เนี่ยห้องเนี้ย
ทำไงต่อ
ไม่รู้ มันให้มา
อ้าว
ลองเดินเดินดูเดี๋ยวก็รู้อ่ะนี่ไง
ห้องเตาพิงวะ
นี่ไงโอ้
โอ้ยเหี้ยไม่เลย
ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไหม้เลยโอ้โหใครเก็บวะ
ผมผม
ไม่รู้
ตกใจหมดอยู่ดีไหม้กูนึกว่าไหม้
มึงทำไฟไหม้อะไรเหี้ย
กูนึกว่านึกว่าไหม้กระดาษหายไปแล้ว
ไปขึ้นข้างบนต่อเหี้ย
มันต้องมีอะไรจำข้างบนไหมเนี่ย ผมว่าคงไม่
ไม่น่ามีมั้ง ทำไมห้องมันมืดจังว่ามึงเปิดไฟหน่อยดิ
ไปต่อที่ห้องครัวมั้งถ้าจำไม่ผิดห้องครัว เดี๋ยวเดี๋ยว